พี่น้องครับ มาเบิ่งหนูคลอดลูกใหม่ๆ เลยพี่น้อง คอกนี้ได้ว่ามันเก้าตัวเลยละพี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง นี่ครับ นี่มันอยู่ใต้ท้องพี่น้อง นี่ครับ แม่เขาก็อยากห่วงลูกจักหน่อยนะครับ แต่ว่าผมก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าหนูคลอดลูกใหม่ๆ มันเป็นจังใดนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ว่ามันเก้าตัวแล้วพี่น้อง นี่แม่เขาก็บ่ยอมออกเนาะ นี่พี่น้อง เอาออกแล้วนี่ เก้าตัวแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่สวยๆ เลยนะครับเนาะ แห้งๆ ครับผมมื้อนี้นะครับ พามาชมหนูคลอดลูกงามๆ เลยพี่น้อง ตัวยาวพร้อมเลยพี่น้อง เบิ่งลักษณะ แม่พันธุ์กับตัวยาวนะครับเนาะ นี่ ตัวพ่อพันธุ์กับตัวใหญ่พี่น้องเบิ่ง ตัวใหญ่ตัวยาวนะครับ ในแนวนะครับ ในแนวอยู่นะครับ หนูพุกยักษ์สกลนครครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องทุกคนที่ติดตามครับ